อ่า วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรม เรื่องการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์อ่า อันนี้ครูจะให้นักเรียนเขียนนะคะว่านักเรียนคิดว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์คืออะไร เขียนลงกระดาษสีเหลืองแผ่นนี้แล้วครูก็จะให้ไปติดกับกระดาษแข็งนะคะ
อันนี้คือตัวอย่างการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์
ใช่ค่ะ
เคลื่อนที่แบบ
ใช่ค่ะคนละแผ่น
เคลื่อนที่แบบตีลังกา
ใช่ค่ะ ไม่ให้ให้ตอบคำถาม ให้ตอบคำถาม แล้วพอใครเสร็จแล้วเอามาติดนะ
มั่วได้ไหม
คนละแผ่น
มั่วได้ไหม
แล้วแต่หนูหนูคิดว่ามันเป็นแบบไหนก็เขียนมาค่ะ ให้เวลาห้านาทีในการเขียนนะคะ เสร็จแล้วเอามาติดตรงนี้นะ
ที่เจ
ใช่ เอาตามความคิดหนู ว่ามันคืออะไร ว่ามันคืออะไร แล้วเอามาติดนี้ตรงก่อนจัดกิจกรรม ติดแบบนั้นเลยเหรอแบบไหนก็ได้แล้วแต่หนู โอ้ยอยากให้เขียนเลขที่ด้วยวงเล็บเลขที่ข้างล่าง
ไม่หมดไม่หมด
ไม่ต้องเขียนหรอก
ผมยอดจริงๆครับคุณน่ารัก
อ่าเมื่อนักเรียนนำมาติดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปครูจะเปิดวิดีโอให้หนูดูว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เป็นแบบไหน ใช้ไม่ได้ วิดีโอใช้ไม่ได้
เป็นการเคลื่อนที่ในสองมิติ กล่าวคือ มีการเคลื่อนที่ทั้งในแนวราบและแนวดิ่งพร้อมกัน ถ้าติดตามการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างช้าๆ จะพบว่าทิศทางความเร็วมีการเปลี่ยนทิศทางและเปลี่ยนขนาดอยู่ตลอดเวลา เมื่อพิจารณาการเคลื่อนที่ที่แต่ละจุดพบว่าเวกเตอร์ของความเร็วมีทิศที่ตำแหน่งต่างๆ ดังรูป เมื่อพิจารณาเวกเตอร์องค์ประกอบของความเร็วในแนวราบและแนวดิ่ง พบว่าเวกเตอร์ของความเร็วในแนวราบมีขนาดคงที่และทิศทางคงที่เสมอ แสดงว่าวัตถุไม่มีความเร่งในแนวราบ แต่องค์ประกอบของเวกเตอร์และความเร็วในแนวดิ่งมีขนาดเปลี่ยนแปลงและทิศทางเปลี่ยนแปลง แสดงว่าวัตถุมีความเร่งในแนวดิ่ง
วิดีโอเราจบแค่นี้ อ่า เป็นแค่การเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ อ่า เป็นการเคลื่อนที่แบบโค้ง วิถีโค้ง ซึ่งแต่ละจุดของการเคลื่อนที่นั้นความเร็วเปลี่ยนแปลงไปในแนวแกนแนวดิ่ง แกน y แต่ถ้าแกน x ความเร็วคงที่นั่นเอง อ่า ต่อมา เป็นกิจกรรมที่ครูจะให้ทำการทดลองเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ก็คือหนึ่งให้นักเรียนจับกลุ่มตามโต๊ะที่นั่งแล้วก็ตั้งชื่อกลุ่ม และสองก็คือครูกำหนดอัตราเร็วมาให้แล้วก็คือสิบเมตรต่อวินาที และสามให้นักเรียนเลือกกันเลยว่าตั้งแต่องศา ยี่สิบห้า องศาถึง เก้าสิบ องศา พวกหนูจะเอาองศาที่เท่าไหร่ และ สี่ให้นักเรียนกำหนดเลยว่าอยากได้วัตถุ หนักกี่กิโลกรัมยังไงบ้าง อ่า ให้เขียนลงในสมุดเลยแต่ละกลุ่ม อ่า เขียนลงในสมุดเลยนะคะ ครูให้เวลาสิบนาที จากนั้นเราจะมาทำการทดลองในโปรแกรมนี้นะคะ อ่า เขียน เขียนมุมที่หนูเลือกว่าหนูจะเลือกอะไร แล้วก็เขียนชื่อกลุ่ม แล้วก็เขียนมวลว่าต้องการหนักกี่กิโลกรัม คุยกันนะในกลุ่ม เอามาแค่อันเดียว ใช่ เขียนทุกคนแต่ว่าเลือกมาอันเดียว
ฉีกกระดาษส่งเหรอคะ
เขียนลงในสมุดทุกคนเลย อ่า แล้วให้นักเรียนเลือกอันใดอันหนึ่งมา ครูให้เวลาสิบนาทีนะ ตัวอย่างนะ ตัวอย่างครูกำหนดเป็นลูกปืนใหญ่ ครูกำหนดเป็นลูกปืนใหญ่ความเร็วอยู่ที่สิบเมตรต่อวินาที มวลครูกำหนดเป็น สิบ สิบจุดสามหรือสิบ สิบกิโล ห้าร้อยกรัม อ่า จากนั้นครูกำหนดมุมเป็นสัก สามสิบ อ่า แล้วครูก็ยิงไป
เอา หน่อย
ได้ แค่ เก้าเมตร อ่า ครูได้แค่เก้าเมตร
เพราะว่าเป็นลูกบอล แรงส่ง เท่ากับ แรงส่ง
ใช่ใช่ อ่า กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งลุกขึ้น อ่า กลุ่มที่หนึ่งลุกขึ้น บอกชื่อกลุ่ม อ่า บอกชื่อกลุ่ม บอกมุมและก็มวล เขียน อะไรนะพูดดังๆ พันอีก หลงฝูงอ่าใช้มุมเท่าไหร่ สี่สิบสองมวลเท่าไหร่คะ ใช้มวลเท่าไหร่ สิบกิโลกรัม อ่าทำการทดลองเลย อ่าเพื่อนๆตั้งใจดูด้วย ที่ที่เขาใช้สิบเพราะว่าต้องการให้ความคิดง่ายๆมันมันเฉลี่ยไงตัดเฉลี่ย จริงๆแล้วก็คือ อ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังยิงเลย อ่าเลื่อนไปเลื่อนจุดแดงๆไปได้เท่าไหร่ ได้สิบจุดหนึ่งเมตรจดไว้ เพื่อนกลุ่มที่หนึ่งได้สิบจุดหนึ่งเมตร กิจกรรมสุดท้ายที่เราจะทำคือ อ่า จากโจทย์คือ ให้นักเรียนคิดว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ขึ้นอยู่กับสิ่งใด หรือเหตุการณ์ใดบ้างในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ อ่า โดยที่ ครูจะแจกกระดาษสีชมพูแล้วนำมาติดที่พื้นที่ที่เหลือนะคะ
เตะบอล ชุดบาสแนวตรง ชุดบาสแนวนอนครับ
มาค่ะ
ก็ชุดบาสแนวนอน
เด็กๆใช่ค่ะ
แจกใครอ่ะ
มวลปริมาตร ก็ความเร็ว มวลปริมาตรความเร็ว
ชอ
อ่า
ต่อ
เขียนเลขที่ด้วยนะ อย่าลืมเขียนเลขที่นะ
ไม่เห็นหน้า
อ่า สีเสร็จหรือยัง สีเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
อ่า อ่าเสร็จยังหน้าที่ อ่าหน้าที่หน้าที่
เฮ้ยแล้วเราเรื่องนี้ใช้หมด
จบแล้วจบแล้ววันนี้อ่าหัวหน้าบอก
เรียนความเคารพ